พระอาจารย์ท่านจะกล่าวเสมอว่าไม่ให้กินก้างปลาให้กินแก่เนื้อปลานะคือในส่วนนี้มันจะเห็นชัดเจนเลยว่า ถ้าก้างปลาถ้าเรากินลงไปเนาะมันก็จะทิ่มจะแทงตัวเองแต่ให้เราไปเลือกกินเนื้อปลาซึ่งก้างปลากับเนื้อปลามันอยู่ด้วยกันมันอยู่ในตัวเดียวกัน มันแล้วแต่ จิตของเราว่าเราจะเลือกใช้อันไหนถ้าเราเลือกกินก้างปลาคิดแต่เรื่องทุกข์อะไรอะไรอะไรที่มันคิดทุกข์แล้วเราไปคิดเนี่ยก็คือเราก็ยัง หาเรื่องมาให้เราตัวเราเจ็บแต่ถ้าเรากินเนื้อปลาเราก็แยกก้างปลาออกกินเฉพาะเนื้อปลาสิ่งไหนที่มันดิบมันดีเราก็คิด เพื่อให้เราเป็นบุญเป็นบุญที่จะอยู่ในพระศาสนาได้อย่างมีความสุขถ้ามันทิ่มมันแทงก็ให้เราเรารู้ว่ามันเป็นก้างปลาแล้วก็หยิบทิ้งอันไหนเป็นเนื้อปลาเราก็กินได้แล้วก็ทำอย่างมีความสุขนะเจ้าคะเพราะว่าท่านพระอาจารย์ท่านก็จะเน้นให้เราอยู่ในพระศาสนาอย่างมีความสุขนะเจ้าค่ะ